ถ้าคิดจะมารบกวน ก็จงหลีกไปเสีย อย่าให้ใครออกจากบ้านล่ะไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร ห้ามเปิดประตู หรือหน้าต่างเด็ดขาด จำไว้นะโยม ทุกคนจะรอดหรือไม่ ขึ้นอยู่กับพิธีกรรมของอาตมาในคืนนี้ เมื่อบวชครบ5 พรรษา มีความเหมาะสมและมีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจมากพอแล้ว พระดำที่ตั้งใจแน่วแน่ก็ขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสออกธุดงค์เพียงลำพัง
ขอให้เจริญในธุดงควัตรเดินทางปลอดภัย เทวดาอารักษ์ ธรรมรักษา อย่าได้มีอุปสรรคใดๆ ตลอดเส้นทางนะ
ขอรับ ขอบพระคุณในเมตตาครับ แล้วพระดำก็สะพายย่ามแบกกลด ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ป่าเขาลำเนาไพร ด้วยรอยยิ้มอันเปี่ยมสุข หลังจากรอเวลาสำคัญนี้มานาน ระหว่างการเดินทางพระดำประสบกับภูตผีวิญญาณและสัตว์ร้ายมากมาย ทว่าท่านก็สามารถใช้วิชาอาคม ที่ได้ร่ำเรียนมาฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้มาได้โดยตลอด แต่แล้ววันหนึ่งสถานการณ์กลับเปลี่ยนแปลงไป เมื่อปอบดงตนหนึ่ง ที่เที่ยวสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านตามป่าเขา และหมู่บ้านใกล้เคียง ออกอาละวาดไล่กินชาวบ้านล้มตายอย่างต่อเนื่อง พระดำ จึงต้องออกล่าปีศาจตนนั้น แม้จะยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตามันก็ตาม ทว่าการติดตามปอบตนนี้ไม่ง่ายนัก และกินเวลาร่วมเดือน แต่การตายของชาวบ้าน ก็ยังเกิดขึ้นแทบจะไม่เว้นวัน เหมือนมันกระหายไม่หยุด และนำหน้าพระดำอยู่ก้าวหนึ่งเสมอ วันนี้พระดำติดตามกลิ่นสาบอันเป็นเอกลักษณ์ของมัน ที่มีกลิ่นคล้ายเครื่องหนังเก่าๆมาอย่างกระชั้นชิด ทว่ากลิ่นนั้นก็อันตรธานหายไป จากการรับรู้เมื่อถึงชายป่าท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เฮ้ย แล้วมันจะไปทางไหนกันนะ พระดำ หยุดอยู่ระหว่างทางแยก ทุกทีเลย พอใกล้มืดทีไร เป็นอันคลาดกันทุกที แต่ขณะที่ยืนลังเลอยู่นั่นเอง กลุ่มชาวบ้านที่ไปตามหมอคงที่บ้านโคกตูม ก็เดินทางมาถึงจุดนี้พอดี ทุกคนเบิกตากว้าง ดีใจเหมือนได้เจอของล้ำค่า
โอ้โห ขอบคุณสวรรค์แท้ๆที่เมตตาให้ท่านเดินผ่านมาทางนี้ ไม่ได้หมอคงกลับมาด้วยแต่ยังมาเจอพระอาจารย์เข้า
ผู้ใหญ่ผุย และชาวบ้านต่างยกมือนมัสการพระดำด้วยความดีใจ มีเหตุร้ายอันใดหรือโยม
หมู่บ้านโนนสว่างของผมกำลังถูกผีปอบอาละวาดครับ เมื่อคืนเนี่ยมันก็เพิ่งกินนางแก้วลูกสาวตาคำตายคาบ้านเลยมันเนี่ยนะควักท้องกินตับกินไตกินไส้กินพุงแทบไม่เหลือ น่าสยดสยองเหลือเกินครับ ตอนเนี้ยชาวบ้านต่างหวาดผวาอยู่กันไม่เป็นสุขเลยอะ
ที่แท้ มันก็หนีมาทางนี้เอง
ฮะ พระอาจารย์ตามล่ามันอยู่เหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ ปอบดงตนเนี้ย มันทำร้ายคนมานับสิบแล้ว แต่อาตมาตามมาเป็นเดือน แต่ก็คลาดกันทุกทีอ่ะงั้นโยม นำไปยังหมู่บ้านของโยมเลย
ได้ครับ
ผู้ใหญ่ผุยเหมือนอยากจะพูดอะไรต่อแต่ก็ยั้งไว้ก่อน แม้จะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางทว่าพระดำ ก็ยังอยากไปเห็นบ้านหลังเกิดเหตุ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก ติดกับป่าภูน้อยใช้เวลาไม่นานก็ไปถึงตาคำเจ้าของบ้าน พาขึ้นไปด้านบนด้วยความยินดีภายในห้องนอนของหญิงสาว แม้จะมีการทำความสะอาดคราบเลือดไปแล้วแต่กลิ่นคาวเลือดจางๆยังอวนอยู่ในอากาศ พระดำกวาดตามองช้าๆ ก่อนสายตาไปสะดุดกับปฏิทินข้างฝา ของบริษัทปุ๋ยตราหัววัวคันไถ พระดำยืนนิ่งสีหน้าหม่นเศร้าลง ปฏิทินแบบนี้ทำให้นึกถึงสมัยเป็นฆราวาสอยู่กินกับลำดวน พลันภาพน่าเวทนาของลำดวน ก็ผุดเข้ามาในความคิด เธอถูกปอบควักไส้ตายอย่างน่าสยดสยองน้ำตาของพระดำเผลอไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว ไอ้พวกผีปอบ เจอที่ไหน กูจะฆ่าไม่ให้เหลือเลย
พระอาจารย์ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็ออกมาคุยกันข้างนอกดีกว่าครับ ในนี้ อากาศไม่ดีเลย
พระดำสะดุ้งกับเสียงของผู้ใหญ่ผุย รีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ
แล้ว มันใช่ปอบที่พระอาจารย์ตามอยู่ไหมครับ
พระดำพยักหน้าเพราะได้กลิ่นสาบสางที่มามาหายหายของมัน ว่าแต่ โยมอะมีอะไรหรือ
คืออย่างนี้ครับ คือตอนที่ตาคำเข้ามาเห็นลูกสาวกลายเป็นศพ แกก็เห็นหลังไวๆของตาเอิบ วิ่งหายไปในความมืดด้วย ก็เลยพากันคิดว่าปอบที่กินนางแก้ว ก็น่าจะเป็นตาเอิบนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ ชาวบ้านก็ยังตามตัวแกไม่เจอ
แล้วตาเอิบนี่เป็นใครอ่ะ บ้านอยู่ไหนล่ะ
แกเป็นสัปเหร่อครับ บ้านอยู่ท้ายวัดติดป่าช้าด้วย เป็นคนมีวิชาอาคมมากทีเดียว แต่พอหลวงตาแย้มพระเพียงองค์เดียวในหมู่บ้านถูกจับสึก พระเอาเงินวัดไปเลี้ยงสีกา คนก็หมดศรัทธา วัดก็เลยร้าง ตาเอิบก็กลายเป็นคนตกงานวันๆกินแต่เหล้า และพักหลังเนี่ย ก็ชอบทำตัวแปลกๆชอบเข้าแต่ป่า จนเกิดเหตุเมื่อคืนนี่แหละครับ ที่แกโผล่มา
ถ้าอย่างนั้น คืนนี้อาตมา จะไปปักกลดภายในวัดร้างนั่นเอง
แต่มันอันตรายมากเลยนะพระอาจารย์ ให้ผมกับชาวบ้านไปช่วยอีกแรงไหมขอรับ
ไม่ต้องเลยโยม เดี๋ยวจะทำให้อาตมาพะวงหน้าพะวงหลังเอาเสียเปล่า โยมคอยดูแลคนในหมู่บ้านนี้จะดีกว่า เผื่อมันตลบหลังเข้ามาที่หมู่บ้าน ครึ่งชั่วโมงต่อมาพระดำก็เดินมาถึงวัดร้างเจียงมืดเต็มที ทำให้ต้องรีบหาที่ปักกลด วัดร้างมาเกือบปี ทว่าน่าแปลกที่วัดยังดูสะอาดสะอ้านดี เหมือนมีคนคอยมาเก็บกวาดอยู่เป็นประจำ ซึ่งขัดกับบรรยากาศอันเงียบเชียบวังเวง พระดำเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆอย่างระแวดระวังเสียงเหยียบใบไม้ดังกรอบแกรบ ชวนหลอน คล้ายมีคนเดินตามหลังมา ทำให้พระดำต้องเหลียวหลังไปมองอยู่หลายหน แต่ไม่มีอะไร เฮ้ย คิดมากนะเรา จนเมื่อเดินผ่านหน้าโบสถ์ พระดำ จึงเหลียวไปเห็นฝูงอีกาที่เกาะอยู่บนต้นโพข้างโบสถ์ เหมือนจำนวนมันจะเพิ่มขึ้น จากที่เคยเห็นเมื่อครั้งล่าสุดที่ในป่า มันจ้องมองตามไม่กระพริบ บางตัวแผ่ปีก บางตัวส่งเสียงร้องแหลมสูงอย่างไม่สบอารมณ์ พระดำรู้มันไม่ใช่อีกาธรรมดา ถ้าคิดจะมารบกวน ก็จงหลีกไปเสีย ฝูงอีกาไม่ขยับแต่ส่งเสียงขู่ พระดำ จึงล้วงเอาสายสิญจน์ออกมาบริกรรมคาถา แล้วฟาดออกไปในอากาศเหมือนแส้ ตวัดฟาดฝูงอีกาเสียงดังฟาบ ตัวหนึ่งโดนเต็มๆร่วงลงพื้น
โอ้ย
ก่อนตัวที่เหลือจะทะยานบินหายไปในความมืดมิด เตือนแล้วไม่ฟังเองนี่นะ พระดำเดินต่อไปยังแนวป่าช้าด้านหลังพระอุโบสถ ลมพัดมาวูบหนึ่ง พร้อมกลิ่นสาบบางอย่าง กลิ่นมันเหมือนเครื่องหนังเก่าๆ ผสมกับกลิ่นซากสัตว์ แน่แล้วกลิ่นของปอบดง ทันใดนั้นเงาของชายชรา ผ่านแวบเข้าไปที่หลังต้นไม้ใหญ่ไม่ไกล พระดำหยุดกึก เพ่งมอง ใช่ตาเอิบหรือเปล่าอะ ด้วยต้องรีบเข้าฌานสมาธิ เพื่อเรียกพลัง พระดำจึงเลิกสนใจ แล้วจัดแจงปักกลด ไม่นานเสียงอีกาดังมาจากทางต้นหว้า ใกล้กับกลด ส่งเสียงร้องกวนใจอย่างต่อเนื่อง ราวกับจะขับไล่ผู้มาเยือน เอ้ย พวกเองนี่ตื้อไม่เลิกนะ อยากได้บุญ หรือว่าใครส่งพวกเองมากันแน่ เสียงอีกาดังไม่หยุด พระดำหยิบข้าวสารเสกขึ้นมาหนึ่งกำมือ บริกรรมคาถาแล้วซัดออกไป พลันฝูงอีกาพากันกระพือปีกบินหนีราวกับถูกสะเก็ดร้อนจากเปลวเพลิง ท้องฟ้ามืดสนิทบรรยากาศเงียบวังเวง พระดำนั่งสมาธิอยู่ภายในกลด ท่ามกลางแสงเทียนเล่มน้อยที่ส่องสว่างเพียงวอมแวม เสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่าง ดังใกล้เข้ามาอย่างแผ่วเบา พระดำลืมตาขึ้น ฝูงหมาดำโผล่ออกมาเงียบๆเขี้ยวแหลมขาววับตัดกับความมืด ขณะดวงตาทั้งคู่ที่จ้องมองมาแดงฉานเหมือนสีเลือด ใครส่งพวกเองมา แทนคำตอบเจ้าตัวจ่าฝูงแยกเขี้ยวคำรามขู่ นำฝูงวิ่งเข้าใส่ในทันที พระดำรีบกำข้าวสารเสกแล้วปาออกไปเต็มแรงกระแทกหน้าฝูงหมาดำเข้าอย่างจัง เสียงหวีดร้องดังโหยหวน ก่อนสลายหายวับไปในอากาศ ตัวอื่นๆรีบถอยหนีอย่างไม่คิดชีวิต เหลือไว้แต่กลิ่นสาบสัตว์ที่ยังอบอวนอยู่รอบๆตัว พระดำลุกขึ้นนำสายสิญจน์มาขึงไว้รอบกลด เพื่อเป็นวงมนตรากันเอาไว้อีกชั้น เที่ยงคืน ยังไม่มีวี่แววของปอบดง พระดำเอนตัวลงพักสายตาแต่โสตประสาทยังระแวดระวังสิ่งลี้ลับรอบตัว เช้าแสงแรกของวันค่อยๆทอแสงอาบทั่วป่าช้าพระดำยังนั่งขัดสมาธิอยู่ที่เดิม ด้วยความเงียบสงบ ทว่าแฝงด้วยความเหนื่อยล้า และบางอย่างที่เริ่มกวนใจลึกๆแล้วซัดออกเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากทางเดินดินลูกลังผู้ใหญ่ผุยกับชาวบ้านอีกสองคนวิ่งหน้าตาตื่นมาด้วยท่าทีร้อนรนสีหน้าซีดเซียว
พระอาจารย์เกิดเรื่องอีกแล้วครับ ลูกสาวทิดปนน่ะถูกเจอเป็นศพเมื่อเช้านี่เองอะ
พระดำตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน ที่ไหนเหรอ
คือ ตรงชายป่าทางทิศใต้อะ ไม่ห่างจากวัดร้างเท่าไหร่หรอกครับ สภาพศพเหมือนกับนางแก้วเปียบเลยไส้ทะลักเครื่องในหายเกลี้ยงไม่มีเหลือ
งั้นก็ รีบพาอาตมาไปดูเร็ว แดดเช้าเริ่มแรงขึ้นกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งชาวบ้านยืนล้อมวงเงียบๆใบหน้าตึงเครียดบางก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น ร่างของหญิงสาวนอนคว่ำหน้าแขนขาบิดเบี้ยวไม่เป็นท่าร่องรอยลึกของกรงเล็บปรากฏทั่วตามแผ่นหลัง พระดำยืนพิจารณาศพด้วยสีหน้าเรียบเฉยแต่แววตา เต็มไปด้วยความหม่นเศร้า คืออาตมาผิดเอง ที่เมื่อคืน ไม่ออกติดตามพวกมันไป พระดำหันไปทางผู้ใหญ่ผุยและชาวบ้าน แต่คืนนี้แหละ อาตมาจะทำพิธีใหญ่ เพื่อกำจัดมัน อย่าให้ใครออกจากบ้านล่ะไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร ห้ามเปิดประตู หรือหน้าต่างเด็ดขาด จำไว้นะโยม ทุกคนจะรอดหรือไม่ ขึ้นอยู่กับพิธีกรรมของอาตมาในคืนนี้ ผู้ใหญ่ผุยกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ พยักหน้ารับทราบ
เออ งั้นผมจะบอกทุกคนให้ครับ ขอให้พระอาจารย์ปลอดภัยด้วยเถิด
ลมแรง และเสียงฟ้าคะนองดังมาจากที่ไกลๆ เหมือนฝนจะตก กลิ่นฝนลอยมาตามลม ผสมกับกลิ่นสาบสางที่พระดำคุ้นเคย พระดำ นั่งขีดเส้นวงอาคมรอบกลด พร้อมสวดมนต์ร่าย ม่านมนตราเพื่อเป็นเขตคุ้มภัย ทันใดนั้นเสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นจากความมืด เสียงนั้นทั้งเย้ยหยันและเยือกเย็น เงาของตาเอิบค่อยๆก้าวออกมาจากหลังต้นหว้าใหญ่ มือถือดาบสัตโลหะ มากด้วยวิชาอาคม เตรียมตัวดีนี่หว่า แต่คิดเหรอ ว่าจะหนีข้าได้ โผล่มาแล้วเหรอ พระดำลุกขึ้นไม่แสดงอาการหวาดหวั่น เอ็งอยู่นานเกินไปแล้ว ถึงเวลาที่เอ็งต้องไปชดใช้กรรมแล้วตาเอิบหัวเราะเย้ยเยาะ <laughs> ต้องไปชดใช้กรรมงั้นเหรอ ใครกันแน่ที่ต้องตายก่อนกัน <laughs> พระดำสบตานิ่งไม่ตอบโต้ ก่อนจะชักสายสิญจน์อาคมฟาดลงกับพื้นเกิดวงเพลิงแผ่วูบออกไป เหมือนแรงระเบิดเสียงดังสนั่น ตาเอิบกระโจนหลบไปทางซ้ายได้ทันอย่างเฉียดฉิว ดี งั้นเจอกับโหงพรายของข้าหน่อยก็แล้วกัน ตาเอิบไร่คาถาระรัวเร็ว พลันโหงพรายสามตนทะยานออกมาจากเงามืดส่งเสียงกรีดร้องแหลมเล็กบาดหู ร่างเปลือยเปล่าเน่าเฟะ พุ่งเข้าใส่พระดำอย่างรวดเร็ว พระดำหมุนตัวอย่างว่องไว ใช้ตรอกผงน้ำมนต์ ฟาดสวนจนพวกมันสวนเซ ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนจะถูกสายสิญจน์อาคมตวัดรัดไว้ทั้งสามตน แต่ในจังหวะนั้นเองตาเอิบรีบฉวยโอกาสพุ่งเข้าใส่เงื้อดาบอาคม ฟันฉับไปที่หลังของพระดำเต็มแรง ดาบสะท้อนกลับจนเจ็บมือตาเอิบตกใจสุดขีด เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย พระดำหันกลับอย่างรวดเร็วฉีกยิ้มกว้าง อาคมปลายแถว คิดจะมาทำร้ายข้างั้นเหรอ ตาเอิบผงะถอยหลังรีบล้วงย่ามเอาควายธนูออกมาแล้วโยนมันออกไปในอากาศ ควายธนูตัวใหญ่ หล่นตึงที่ตรงหน้า หายใจฟืดฟาด <laughs> เอามันเลยลูกพ่อขวิดมันให้ไส้ไหลไปเลย ควายธนูขาวแหลมทะยานใส่พระดำอย่างเกรี้ยวกราด และรวดเร็วเหมือนพายุ พระดำพุ่งตัวหลบได้แต่สีข้างก็ถูกถากด้วยเขาแหลมจนเลือดอาบ ในจังหวะที่ควายธนูตีวงเลี้ยวกลับมาพระดำกัดฟันหยิบสายสิญจน์อีกเส้นรายคาถาจนเปลี่ยนมันเป็นโซ่เพลิงเปลวไฟลุกท่วมเป็นสีทองแดงที่ปลายอีกด้าน คราวนี้แหละ เอ็งจะได้รู้ถึงพลังอำนาจของข้า เข้ามาเลย ไอ้ควายตู้ พระดำฟาดโซ่ใส่ควายธนูจนขาขาด ก่อนมันจะส่งเสียงร้องโหยหวน และแตกสลายกลายเป็นเพียงผุยผง ตาเอิบเห็นท่าไม่ดีรีบร่ายคาถากำบังกายแล้วหายวับไป ไม่มีทางหนีข้าพ้นหรอกพระดำ วิ่งตามจนถึงท้ายป่าช้าแต่ไม่พบใคร กลางดึก พระดำกลับมาถึงกลด ในสภาพร่างอาบเลือด บาดแผลทั่วตัว และเริ่มอักเสบ พระดำทรุดลงนั่งอย่างเหนื่อยล้า ก่อนจะทิ้งตัวลงแล้วผล็อยหลับไป ด้วยอาการสิ้นเรี่ยวแรง แล้วพระดำก็ฝันเห็นแอ่งโคลนขนาดใหญ่ ที่ข้นหนืด ชายคนหนึ่งคลานอยู่ในนั้น และกำลังกัดกินซากศพ บางครั้งชายคนนั้นก็หัวเราะ บางครั้งก็ร้องไห้ สลับกันไปมา ด้วยความสงสัยพระดำจึงก้าวเข้าไปดูใกล้ๆว่ามันจะใช่ปอบดงที่กำลังตามหาหรือไม่ พลันร่างนั้นก็เงยหน้าขึ้นพระดำตกใจสุดขีด ไม่นะ ข้าไม่ใช่ ข้าไม่ใช่ พระดำสะดุ้งตื่นเอาตอนรุ่งเช้าเหงื่อท่วมตัว เลือดติดมือและเปื้อนจีวรเต็มไปหมด พระดำตกใจ รีบวิ่งไปที่บ่อน้ำหน้าวัด เพื่อชำระล้างก่อนที่ชาวบ้านจะมาเห็น เสร็จแล้วพระดำพาตัวเองเข้าไปหลบที่บ้านร้างหลังหนึ่ง นั่งทบทวนเหตุการณ์ ภาพความทรงจำเริ่มกลับมา วันนั้นพระดำวิ่งหนีช้างป่า จนพลัดตกเหวอาการสาหัส นอนจมกองเลือดรอคอยความตายอยู่ที่ก้นหุบ แต่แล้วมียายแก่คนหนึ่งผ่านมาเจอ และขอเสนอชีวิตใหม่ เพื่อแลกกับบางสิ่งเล็กน้อย ซึ่งตอนนั้นพระดำก็ไม่รู้ว่าคืออะไร จึงรับปากเพื่อให้ตัวเองพ้นจากความตาย และจะได้มีโอกาสกลับไปล่าปอบต่อไป โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่ต้องแลกนั้นก็คือ ร่างของเขาเอง ส่วนเหล่าอีกาที่บินติดตามเขามาตลอด แท้จริงแล้วก็คือดวงวิญญาณของคนตาย ที่เขาฆ่า พระดำ ส่องหน้าตัวเองในบานกระจกโบราณ เงาในกระจก กลับเห็นใบหน้าของยายแก่คนนั้นแทน แสยะยิ้มให้เขา เผยเขี้ยวคม และในตาสีดำสนิท พระดำยิ้มกลับ ถึงเวลาเดินทางไปอีกหมู่บ้านแล้ว เอ๊ะ หมู่บ้านไหนดีนะ <laughs> ข้าไม่ใช่ พระดำสะดุ้งตื่นเอาตอนรุ่งเช้าเหงื่อท่วมตัว เลือดติดมือและเปื้อนจีวรเต็มไปหมด พระดำตกใจ รีบวิ่งไปที่บ่อน้ำหน้าวัด เพื่อชำระล้างก่อนที่ชาวบ้านจะมาเห็น เสร็จแล้วพระดำพาตัวเองเข้าไปหลบที่บ้านร้างหลังหนึ่ง นั่งทบทวนเหตุการณ์ ภาพความทรงจำเริ่มกลับมา วันนั้นพระดำวิ่งหนีช้างป่า จนพลัดตกเหวอาการสาหัส นอนจมกองเลือดรอคอยความตายอยู่ที่ก้นหุบ แต่แล้วมียายแก่คนหนึ่งผ่านมาเจอ และขอเสนอชีวิตใหม่ เพื่อแลกกับบางสิ่งเล็กน้อย ซึ่งตอนนั้นพระดำก็ไม่รู้ว่าคืออะไร จึงรับปากเพื่อให้ตัวเองพ้นจากความตาย และจะได้มีโอกาสกลับไปล่าปอบต่อไป โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่ต้องแลกนั้นก็คือ ร่างของเขาเอง ส่วนเหล่าอีกาที่บินติดตามเขามาตลอด แท้จริงแล้วก็คือดวงวิญญาณของคนตาย ที่เขาฆ่า พระดำส่องหน้าตัวเองในบานกระจกโบราณ เงาในกระจก กลับเห็นใบหน้าของยายแก่คนนั้นแทน แสยะยิ้มให้เขา เผยเขี้ยวคม และในตาสีดำสนิท พระดำยิ้มกลับ ถึงเวลาเดินทางไปอีกหมู่บ้านแล้ว เอ๊ะ หมู่บ้านไหนดีนะ <laughs>